ไหนไหนไหนมาดูคอมเมนต์กันดีกว่า ไม่เบื่อครับ แต่ตอนนี้อยากดู stream รอไปก่อนน้องอีกสักแป๊บหนึ่งใหญ่ๆ นิดนึงนิดเดียว ไม่เบื่อครับแล้วมึงจะกอบกันมาทำไมแล้วโอ้ ไม่ขึ้นกอไม่ต้องเล่นอาวีแถวนี้มันเถื่อนพอทีพี่ก็ อีกนิดนิดนิดเดียวขึ้นกอละเบื่อทำ noob to pro ก็บอก ไฮเปอร์บอท
ยินดีต้อนรับสู่ Anime Champion Simulator ฉันชอบที่การจะพูดคุยนะแต่ก่อนหน้านั้น เราโดนโจมตีมา นายจงเอาพลัง แห่งสาม Yellow Force
คืออะไรวะเนี่ยแล้วทำไมหัวกูมันโคตร taste ดีเลยวะเนี่ยก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน Anime Champion Warrior นะครับแล้วเสียงมันหายไปไหนวะก็วันนี้เราก็มาอยู่ใน Noob to Pro อีกแล้วนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเกมนิดนึงนะ Anime ไอออสตามันก็เล่นค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวทุกคนเบื่อไง วันนี้เหมือนเขาบอกว่าให้เราไปโจมตีไอ Yellow ที่ตอนแรกคิดว่าขี้ด้วยนะพังไอ Yellow Force เนี่ย อ๋อมันเป็นชื่อตัวละครเหรอ โอ้โหแล้วยันโฉเราตีโคตรแรงโคตรโหดคนตายตีทีละ7เรื่องมัน120ให้ต่อย3ตัวอ๋อ เฮ้ยมีการกด skill ด้วยทุกคนโคตรตึง มี auto click ด้วยนะครับ damage เพิ่มมาทีละหนึ่งแลกกับเมาส์ประมาณ 2,000 คุ้มไหมเนี่ยมี auto attack ตายอยากได้ auto attack เหรอนายเติม499เองโอ้หย่ำช้าเราดูเก่งขึ้น อย่างรวดเร็วทันใจมากเลยทุกคน โอเคเหมือนเราต้องมาคุยกับไฮเปอร์บอทอีกรอบหนึ่งนะครับ นายทำได้ดีมากเลยอ่ะฉันจะให้นี่นายนะฮีโร่ตัวใหม่ นายสามารถมีฮีโร่ใส่ได้ทั้งหมด3ตัวนายสามารถไปจัดการบูโวสและไปหาตัวใหม่ของนายอะไรวะบูฟอสการมาโอ้เลือด1,500กูตีทีละ7รอไปเลยทุกคนยาวๆเราได้มาเป็นเทนคูปล่อยพลังโฟร์ไม่เป็นไรทุกคนมันก็แค่1,500ส่วนเราตีทีละ7มันก็เตกอุ้ยมันเตกแล้วสุดยอดทุกคน เราก็ต้องมาคุยกับไฮเปอร์ฟอร์ดต่อ
ต่อไปเนี่ยเราต้องเคลื่อนย้ายมวลสารและเดินทางไปยังกรีนแพลเน็ต คุณก็เหมือนเคยเจอที่ออสตายังไงไม่รู้เลย เพื่อรวบรวมแชมเปี้ยนที่แข็งแกร่งขึ้น
ได้เลยครับไฮเปอร์บอร์ดเพราะเหมือนเราต้องซ่อมแซมนะครับเป็น repair teleporter แล้วก็ไปที่ Green Planet ซึ่งเราจะ repair ยังไงล่ะเนาะอันนี้เหรอหน้าตาเหมือนเครื่อง repair มากเลย โอ้ต้องใช้ประมาณ500นะครับใช่ปะ repair ใช่ด้วยกด confirm เย้ อุ้ย เกมมันทำมาดูดีจัดตอนนี้เราอยู่โลกไหนโลกไหนไม่รู้แต่ที่รู้เราต้องไป Green Planet นะครับ ไป teleport เลย starter pack ได้20,000 gem 5 boost แล้วก็ไคเซนไม่มีตังค์หรอกมีที่สุ่มด้วยทุกคนใช้100 บาท open กับมี auto กับ open นะกด open ธรรมดาก่อนยังไงก็ได้ไข่โอ้ยำชาใส่มันก่อนแล้วกันทุกคนโอเคมันใส่เราแล้วนะครับ
แต่มันดีมากเลยแต่มันไม่มีเวลาที่นายจะเฉยชายอีกแล้วถ้านายจะแข็งแกร่งขึ้นนายต้องเปิดแชมเปี้ยนให้ครบ5ตัว
เอ้าเหรอมันไม่ได้ได้3ตัวเหรอวะโอเคเดี๋ยวลองดู วิ่งไม่ได้เลยนะครับแล้วประเด็นคือหัวผมหายแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยนะเนี่ยจริงๆ เทนคุกิอีกตัวนึงนะครับอีกตัวนึง มาอย่างเดี๋ยวนะมันให้เราใส่ปะสรุปก็คือใส่ได้แค่3ตัวนะครับคิดว่าใส่ได้5ตัวสรุปผมอ่านถูกเหรอ
และตอนนี้นายก็ได้แข็งแกร่งขึ้นมากแล้ว ตอนนี้นายเราต้องไปจัดการพวกศัตรูและ unlock โลกต่อไป
ไปโอเกมก็น่าจะวนลูปอย่างนี้แหละมั้ง What คอลคอย 10,000 เพื่อที่โอ้ my god ก็ไป โลกใหม่เป็น Pirate Town น่าจะเป็นโลกของลูฟี่ครับ โลกของลูฟี่คืออะไรโลกของวันพีซสิโอ้ยเราดูเก่งขึ้นโหดอันตรายมากแต่บอกเลยว่าเราต้องเก็บตังค์เองเหรอไหนขอดู Battle Pass เกมนี้หน่อยสินี่ถ้าปกติเวลาจะเล่นเกมพวกนี้ผมพูดเลยว่าต้องเติมค่อนข้างเยอะมากครับ199 99 599โอ้ก็พูดง่ายๆเกมแนวนี้นะถ้าแบบใครจะเล่นก็ต้องมีต้นทุนนิดนึงนะครับรอก่อน เรารอดู EP หน้าเผื่อแบบมีคนดูชอบอย่างนี้เราจับเติมเลยหรือว่าเราจะเล่นสายฟรีกันก็ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ขึ้นมาได้นะครับว่าอยากให้ผม ทำการเล่นแบบสายฟรีหรืออยากให้ผมแบบ pay to win การจาก noob to pro กับ pay to win ก็คิดเอาข้างบนมันมีอะไรด้วยทุกคนมันมี10,000ภายในอ๋อไปอีกโลกหนึ่ง แล้วก็มี Dragon Orb นะครับ เราขึ้นไปข้างบนดีกว่าเรา ไหวชิวกับฟีเซอร์นะยีดมีการหมุนตัวด้วยก็ตึงเกมนี้มันวิ่งไม่ได้เกมกระจอกมีการเปิด auto ด้วยนะครับเอ้ยได้คุริลินมา อันนี้การลิขสิทธิ์อย่างรวดเร็วทันใจแต่ว่าการเปิดเกมนี้ค่อนข้างสวยมากเลยอ่ะ ใช้ตัวคุริลินน่าจะเก่งกว่าป่ะ ตี 11 ตี 6โอเคเราใส่คุริลินนะครับ ออกมาลุกอย่างนั้นแหละปล่อยจานดาวเทียมแล้วก็ใช้พลังจิตหัวโล้น อะไรวะนะไหนอ่ะเอ้าเมื่อกี้ผมเห็นฟีเซอร์อยู่ฟีเซอร์เดินมาไปลูกเราไปตีตรงระดับนู้นดีกว่า แล้วมึงไม่ตายเลือดเหลือศูนย์เมื่อกี้ไม่ตาย ไอ้สุดยอดเหรอโอ้แต่ว่า คุรินค่อนข้าง เก่งจังเลยเดี๋ยวเราเปิดเรื่อยๆแล้วกันครับเงินเราค่อนข้างที่จะได้ง่ายขึ้นเนาะเอามาอัพน้องคุริลินสุดน่ารักของเราด้วย ของโคตรไม่ดีนะ แล้วมันก็จะมาแบบไม่ดีเอ้ยอู้ เวจิต้าทุกคนสุดยอดว่ะเป็นตัวระดับ Legendary นะครับโอกาสออกกี่เปอร์เซ็นต์วะโอกาสออก 1% 5% กูยังไม่ได้ damage 19 ไม่แทบไม่ต่างเลยเดี๋ยวเราลองมันน่าจะมีไอ้เอาฟิวนี่ไงสุดยอดโดนกูเด็กแน่เวจิต้ากินมันลุก เอาเวลไม่ขึ้นเลย ฟิว confirm สุดยอดครับเอ้ยผมเพิ่งสังเกตนะครับ เรากด auto attack ตอนนี้ damage จาก1กลายเป็น 3% 3แล้ว3%อะไร3แล้วนะแต่ว่า ปวดนิ้วมากเลย ฉันปวดนิ้วมากเลย เวจิต้าเป็นการปล่อยเฮ้พลังขึ้นเต้ามันน่าจะมี auto fill อยู่นะผมว่าใช่ไหมใช่ไหมเอ้ยมี transform ด้วยเดี๋ยวขอลอง ดูตั้งค่า config auto fill อันนี้ไงผมเคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนนะครับก็เลยค่อนข้างมั่นใจว่า มันจะเป็นอย่างนี้ เราจะเอาเป็น common และ epic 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 ไม่ต้องเราก็เปิดเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อความยิ่งใหญ่และผู้หญิงของเราเกี่ยวอะไรกัน ยำเชอ เลเวล3อุ้ย พิโกโลเหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้พวกแบบคนอินเดีย
สวัสดีคุณไงจ้า
หนูเป็นตัวพี่เคียวหนูไม่ใช่ดำนะจ๊ะ กดเลยยำชาไม่น่าตายมากเลย อยากได้คุณโกกุลจังเลยอ่ะ แต่ว่าเกมนี้ถ้าสมมติไม่เติมมันสุดท้ายก็เติมเก็บเองเอาดีสุ่มต่อนะครับสุ่มไปแล้วก็เก็บเงินไปแล้ว10,000ค่อนข้างไวอยู่เดี๋ยวเราโชว์ต่อยแบบฟิเซอร์อย่างเงี้ยเบจิต้าอย่างเงี้ยก็ไหวครับน้องฟิเซอร์ตัวกระจ้อยกระจ้อยที่หายตัวใหญ่ เราได้พิโกโลมาอีกตัวหนึ่ง พิโกโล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  ใส่เลยไม่ได้พูดให้ชื่นใจอะไรนะครับแต่รู้สึกได้เลยว่าการตีฟิเซอร์ที่มันนานมากเพิ่งเลือดลดไป 4,000 what the fuck เงินหายไปแล้ว1,000 กว่าผมอยากรู้ไงว่าได้เงินเท่าไหร่ในการตีมันตีค่อนข้างนานมากเลยอ่ะยังนะครับยังนะครับยังไม่จบเดี๋ยวผมตัดมาตอนตีน้องฟิเซอร์เสร็จเลยแล้วกันนะจะได้รวดเร็วทันใจน้องๆกันนะครับ อุ้ย 2,500 แล้วไปเลยปิกาจูแล้วมึงไม่ต่อยเลยพิกโกโลยืน act อย่างเดียวเลยใกล้แล้วครับใกล้ใกล้ใกล้เสร็จแล้วครับ damage ตอนนี้ DPS เราเมื่อกี้ถึง100แล้วนะซึ่งบอกเลยว่าเยอะมาก สำหรับเรา ตอนนี้ที่เป็นหนุ่ม taste ดีไม่มีหัวปิ๊กตายแล้วได้เห็นเท่าไหร่มาดูกันนะครับ มันเหมือนจะได้อะไรมาด้วยเนาะไม่รู้ อู้ตัวเดียวเท่านั้นไปพเลทาแล้วเลยไปเลยไม่สนใครนะ ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าจี๊ดโอ้ผมพูดจริงๆนะครับว่าเกมนี้ทำมาค่อนข้างโคตรดีเดี๋ยวเราสุ่มตัวหนึ่ง ยังไง 1% ก็ออกมาปั๊บไอ ตัวเล็กที่หายเป็น Dragon Medal นะครับ สามารถมันได้มาจาก raid เนาะแล้วก็สามารถ พัฒนาเขาเรียกอะไรตัวละครจาก Green Planet ได้น่าจะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเนาะเหมือนเราจะได้เอาไปไหนแล้ววะต้องเอาออกก่อนมีฝาโลเพนด้วยเราเพื่อให้ปุ๊บทำได้ดีมาก พูดคุยกับนักผจญภัยโกมุและนักวิทยาศาสตร์ไซมอนเพื่อก้าวต่อไปในการกอบกู้จักรวาล <laughs> ลูฟี่มึงตั้งชื่อไปว่า Adventure โกมุเหรอไอ้ ลูฟี่ เอ้นายสามารถช่วยฉันไม่ต้องเปลี่ยนเสียงกันเฮ้ยนายนายสมมติไม่ลูฟี่มันเสียงไงดีวะเฮ้ยนายนายสามารถช่วยฉันหา Magical Spirit ที่มันหายไปได้ไหม ถ้านายหาให้ฉันได้นั้นฉันจะให้โทเค็นเอาไป Eraser อะไรวะ อ๋อ เออ อะไรนะ อ๋อคิดว่าจะแบบว่าอยู่กับฮาร์บอนเนอร์มิสเตอร์ อ๋อนี่ไง อุ้ยน่ารักจัด ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราคุยกับ Adventure โกมูเสร็จเดี๋ยวเราต้องไปหาซีมอนต่อนะครับเดี๋ยวเราคุยกันเหมือนเขาจะให้โทเค็นเราว้าวขอบคุณมากเลยอันนี้เอาไป talent token ฉันหวังว่าพวกนายจะสามารถอะไรสักอย่างไม่แปลได้ไหมขี้เกียจวะอ๋อเหมือนว่ามันจะได้ของมาเพิ่มขึ้นนะครับเป็นdash 1 speed 1อ๋อมันคือให้เราอัปเกรดได้เนาะแล้วมี double jump 1นะครับงั้นเดี๋ยวเราอัพเป็น speed ก่อนไหมเพราะว่าเราจะได้แบบรวดเร็วทันใจ มันดูเร็วยังไง อันไหนไหน double jump อ่ะ แล้วก็ speed speed เดี๋ยวค่อยเอา dash ก่อน ไหนดูดิ double jump อ๋อนี่ไง double jump อ่ะ ถือว่าดูดีมากเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับขอ มาลองดูก่อนว่าทุกคนชอบกันหรือไม่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ see you.